สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าในรายการมวยไทย7สีนะครับสำหรับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 นะครับก็จัดกันที่สนามมวยช่อง7สีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24 นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนบัตรมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก24เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1ครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นจิรวัตรสราชภูมิครับพบกับไฮยีน่าออุดรในพิกัด100 ปอนด์นะครับจิรวัตรสราชภูมิครับ159เซนติเมตรนักชกวัย15 ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเจ้าจิรวัตรนี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับวงนอกเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาครับเตะหนักต่อยแรงวงในเหนียวแน่นครับประเภทนอกได้ในดีนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไว้ที่สราชภูมินะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนคีเลียนเพชร40,000ครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่8ตุลาคมนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นไฮยีน่าออุดรครับโดยเจ้าไฮยีน่าเพชร40,000ครับ164เซนติเมตรครับ16 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับ เจ้าไฮยีน่านี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางครับในมีขวางหน้าดันแทงสู้ศอกสับศอกฟันแรงครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยเพชร40,000นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่24กันยายนที่ผ่านมานะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นมวยเวทเล็กๆนะครับประเภท100 ปอนด์นะครับจิรวัตรนี่ก็เป็นมวยฟอร์มสดนะประเภทฝีมือครบเครื่องครับเตะหนักต่อยแรงวงในเหนียวแน่นครับร่างกายดีร่างกายสดเลยนะครับสำหรับเจ้าจิรวัตรรายนี้นะครับในขณะที่ไฮยีน่านี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางนะครับประเภทจังหวะฝีมือดีเลยนะครับก็แพ้มา2ไฟติดนะครับฟอร์มช่วงหลังนี่ไม่ค่อยดีเลยนะครับสำหรับเจ้าไฮยีน่านะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่จิรวัตรสราชภูมิครับดูว่าช่วงนี้นี่ดูสดกว่านะฝีมือได้เขาได้ชกได้ทั้งบูทั้งบุญนะครับทีต่อทีนี้บูว่าสภาพร่างกายจะดูดีกว่านะครับส่วนตัวผมชอบไปที่จิรวัตรนะครับวันนี้จะเอาชนะไฮยีน่าออุดรไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่จิรวัตรสราชภูมินะครับ คู่ที่2ครับเป็นเวนอมลักกี้บันเทิงครับพบกับพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ในพิกัด119ปอนด์นะครับเวนอมลักกี้บันเทิงครับ168เซนติเมตรนักชกวัย18ปีจากจังหวัดสงขลานะครับเวนอมนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านครับประเภทจังหวะ2ตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้ายครับจุกจิกชกยากนะครับดักถีบดักแทงครับรวดเร็วนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรเป็นมวยขนจัดนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้น็อกยก4เกาะเต่าเพชรสมนึกที่เวทีมวยช่อง7สีครับเมื่อวันที่10กันยายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ครับหรือว่าพรพิทักษ์นครสามีแท็กเตอร์169เซนติเมตรครับ20 ปีจากจังหวัดกระบี่นะครับพรพิทักษ์นี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวอาวุธครบเครื่องนะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวาครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกแรงครับประเภทฝีมือได้เขาได้นะครับ ไฟล่าสุดนี่ถือว่าแจ้งเกิดได้สวยเลยนะครับโดยการเอาชนะน็อกยกที่3ครับเทพนาคาอบจนครพนมที่เวทีมวยช่อง7สีเมื่อวันที่1ตุลาคมนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับ ก็เคยชกกันมา1ครั้งนะในมวยรอบปูนเสือครั้งล่าสุดนะครับก็เป็นเจ้าเวนอมครับที่ได้เตะก้านคอชนะน็อกมาได้ในยกที่2นะครับวันนี้ก็มีโอกาสแก้มือล้างตากันใหม่นะครับชกกันในพิกัด119ปอนด์เท่ากันครับซ้ายกับขวานะครับประเภทฝีมือมวยซ้ายหลักเหลี่ยมสมองมวยไอคิวมวยครับแน่นอนครับก็ต้องอยู่ที่เจ้าเวนอมนะครับประเภทมวยขวาอาวุธครบเครื่องประเภทนอกได้ในดีกล้าแลกกล้าบวกก็ต้องอยู่ที่ฐานะของพรพิทักษ์นะครับมาเจอกันชั่วโมงนี้ถือว่าคู่ขี้สูสีมากนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงครับดูว่าจังหวะฝีมือจะจัดจ้านกว่านะสำหรับเจ้าเวนอมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับตั้งรับจับทางไม่แลกไม่บวกนะครับทีต่อทีดูไวกว่านะครับเจ้าพรพิทักษ์วันนี้ต้องลงทุนต้องเปิดเกมนะครับแต่ผมดูว่าน่าจะเข้าทางทางของเจ้าเวนอมเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านมากนะครับดูชกยากแล้วนะสำหรับเจ้าเวนอมนะครับชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงครับดูผิวกว่านะครับซ้ายทั้งแถบนะครับวันนี้จะเอาชนะพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับพบกับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนในพิกัด113ปอนด์นะครับเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับ160เซนติเมตรนักชกวัย25 ปีจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเหนือเพชรนี่ก็เป็นรุ่นพี่ครับเป็นมวยขวาอาวุธหนักแรงนะครับประเภทเปิดเกมครับเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกครับประเภทซ้ายนับขวานอกครับบูดุดันเลยนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายทหารจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไฟล่าสุดของเหนือเพชรครับชนะน็อกยกที่2ซัมป่างามพอประมุกที่เวทีมวยช่อง7สีเมื่อวันที่8ตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นรุ่นน้องครับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนครับ163เซนติเมตรนักชกวัย19ปีจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพชรนำชัยนี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงครับประเภทเปิดเกมเจาะยางครับต่อยหมัดฟันศอกประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวครับเปิดเกมชนทะเลาะครับบูดุดันนะครับเป็นรุ่นน้องนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสจารุวรรณนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้น็อกยก4เพชรดิดนกเขากม11ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่1ตุลาคมนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ประเภทขาแลกขาลุยด้วยกันทั้งคู่ครับประเภทซ้ายนับขวานอกนะใครพลาดก่อนก็มีสิทธิ์ร่วงได้ก่อนนะครับโอกาสไม่ครบ5ยกสูงมากนะครับสดบทเก่าครับ ชกกันในพิกัด113 ปอนด์นะครับสดนี่อยู่ที่เพชรนำชัยครับเก๋านี่อยู่ที่ทางด้านของเหนือเพชรนะครับก็ถือว่าน่าดูน่าชมมากนะมีลุ้นสกอร์ต่ำเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยจะดูดีกว่านะครับดูว่าไม่น่าจะแพ้มวยทรงนี้นะครับมาแลกมาบวกกันเนี่ยผมดูว่าแต่ละของเหนือเพชรเนี่ยอาวุธเขาจะคมกว่านะครับรูปร่างช่วงชกก็ดูไม่ได้เสียเปรียบนะครับรูปร่างช่วงชกนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับทีต่อทีโดนต่อโดนเบียดไปเบียดมานี่ผมชอบไปที่กระดูกมวยนะครับชอบไปที่เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับดูเก๋ากว่านะครับดูว่าไม่น่าจะแพ้มวยทรงนี้นะครับและไฟล่าสุดนี่ถือว่าแจ้งเกิดได้แล้วนะครับความมั่นอกมั่นใจน่าจะเริ่มกลับมานะครับ ชอบไปที่เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นน้องครับอย่างเพชรนำชัยสอจโต้งปาจีนไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นฟลายเวท112 ปอนด์ของสนามมวยช่อง7สีนะครับ เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับพบกับโฟวิลสิทธิ์เจริญทรัพย์ในพิกัด112 ปอนด์นะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับ168 เซนติเมตรนักชกวัย 23 ปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับเพชรบ้านไร่นี่ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทเปิดเกมเดินจับเดินตีครับเข่าในแข็งแกร่งประเภทขวาคอล็อกคอนะครับเป็นมวยข้อแขนแข็งแรงนะครับเขายัดไส้รุนแรงครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกยกที่2ให้กับแพรวพราวเพชรพาวฟ้าที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นโฟวิลสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับหรือว่าโฟวิลมรัตนบัณฑิตครับ170 เซนติเมตรครับ 20 ปีจากจังหวัดปทุมธานีนะครับโฟวิลนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับเป็นมวยขวาสูงยาวครับประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงหมัดสวนศอกสวนแรงครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับวันนี้ก็ข้ามศึกข้ามสายมาจากเพชรยินดีเลยนะครับสำหรับธนาของโฟวิวนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนก้องไกรรบดรแก้วนนทบุรีที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่น 112 ปอนด์ของสนามมวยช่อง7สีนะครับซึ่งเพชรบ้านไร่นี่เป็นเจ้าของแชมป์อยู่นะครับก็ฝีมือกับเข่านะครับมวยคนละทรงเลยนะครับเพชรบ้านไร่นี่ก็เป็นมวยเข่าบูรุดันครับประเภทเดินจับเดินตีเข่าในเหนียวนะครับในขณะที่โฟวิวนี่ก็เป็นมวยฟอร์มสดครับประเภทจังหวะฝีมือมวยขวานะครับตั้งรับจับทางเตะตั้งขวางคาดักเตะดักแทงครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับก็จะชกกันในพิกัด 112 ปอนด์เท่ากันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับเข่าในเหนียวแน่นมากนะเดินเตะเดินต่อยปั้มรัดมัดตีนะครับตีต่อทีเบียดไปเบียดมาเนี่ยดูว่าแต่ของเพชรบ้านไร่เนี่ยเขาจะแข็งแรงกว่านะครับชกที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยเหมือนชกในบ้านในถิ่นเลยนะครับในทีมงานของสิงห์มาวินนะบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีนะครับผมมองว่าน่าจะดูดีกว่านะครับเจ้าฟูวิวนี่เดิมๆนี่เป็นมวยที่ท่าทรหดไม่ค่อยดีนะครับวันนี้มาเจอของแข็งอย่างทางด้านเพชรบ้านไร่เนี่ยผมว่าท้ายๆนะครับน่าจะต้านเขาไม่อยู่นะครับชอบไปที่เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับเขาในท้ายๆดูดีกว่านะครับหัวจิตหัวใจลูกทรหดนะครับชกในบ้านในถิ่นนะครับในทีมงานของสิงห์มาวินครับมวยชิงแชมป์เนี่ยผมว่าบรรยากาศหน้าเสือในเวทีจะดูดีกว่านะครับออกชอบไปที่เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับวันนี้จะเอาชนะโฟวิวสิทธิ์เจริญทรัพย์ไปได้นะครับออกชอบไปที่เจ้าบ้านนะครับออกชอบไปที่เพชรบ้านไร่นะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมชอบไปที่เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับที่ต่อทีเบียดไปเบียดมาเนี่ยดูเก๋ากว่านะครับดูว่าไม่น่าจะแพ้มวยทรงนี้นะครับเจ้าเพชรนำชัยนี้ช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับโอกาสไม่ครบ5ยกสูงเลยนะครับใครโดนใครกอดก็มีสิทธิ์ร่วงได้ก่อนนะมาเจอกันชั่วโมงนี้นี่ดูว่าทางด้านของเหนือเพชรเนี่ยน่าจะดูดีกว่านะครับชอบที่สุดในรายการครับชอบเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตครับจะเอาชนะเพชรนำชัยสจโต้งป่าจีนไปได้นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ